รวมรถมือสอง jk นะคะ ในวันนี้ขอนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับ Nissan sunny B สิบสี่ SupperSaloon จอขาวตัวTopนะคะ รถคันนี้ได้แจ้งจดทะเบียนในปี สองพัน ค่ะ สีตามสภาพตามกาลเวลานะคะ แต่โครงสร้างมาแบบสไตล์เดิมๆค่ะ รถไม่มีชนหนัก เครื่อง หนึ่งจุดห้า นิ่งๆ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล เกียร์ออโต้ เกียร์ดี ช่วงล่างพอได้ เลี้ยวสุดขวาเริ่มดังนะคะ ปัจจุบันใช้เป็น Lpg ล้วนค่ะ ไปตามสภาพนะคะ ในราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทค่ะ ต่อรองได้นะคะ เอาไปกันแดดกันฝนกันได้ ราคาถูกเบาๆนะคะ ถูกกว่ามอไซค์ค่ะทุกท่าน ภาษีพรบปี หกแปด เอกสารพร้อมโอนค่ะ และมีประกันชั้นสามด้วยนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังมีแตกรายงาบ้างตามอายุของรถค่ะ สภาพตามรูปนะคะ แต่ยังไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ กระจกปรับข้างไฟฟ้าค่ะ ขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ แอร์เย็นภายในสะอาด ห้องเครื่องนะคะ คันหน้ายังสวยสไตล์เดิมๆ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถดูรถได้ที่องค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม มีเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิป โทรคุยติดต่อสอบถามเพิ่มเติมโดยตรง และอย่าลืมนัดหมายล่วงหน้ากันด้วยนะคะ เพื่อความสะดวกค่ะ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นนะคะ สวัสดีค่ะ